โลเท่าไหร่
อ่าสมานฟาร์มอันนี้บ้านยังนี่
บ้าน
บ้านหนองสางไต
มันน้องสั่งใจ
น้องไตเลย
บ้านน้องตายนะฮะ
บ้านฟาร์มน้องไต
เออบ้านหนองช้างไต
ขึ้นขึ้นขึ้น
กำแพงเพชร อืม เอาขึ้นมาแล้วปะเนี่ย
จับหาง
จับหางจับหางนี่
โอ้ไปตรงเดินนี่ จังสี่มึงอย่าไปผิดเด้ไม่ไม่มึงอย่าไปจับไก่ปากเมื่อไหร่
อืม เออ มึงลองปล่อยตรงไหนมึงแลนคูบกันบ่เฮ้ยออกเด่น
ดึงหัวเลย
เอาไม้เคาะมึงอย่าไปผิดอันนั้น
คือว่าจับทีละตัว คือเอาทีละตัว
อืม หนูนี่
ไม่เคาะ
จำนายจำนายจังไหนเป็นไง
จำมันยังบ่ทันได้จำหน่ายดอกมันกำลังขยาย
ฮะ อืม
บอกว่าไว้ก่อนไว้ก่อนแล้วเนาะ
เดี๋ยวมันหย่อนเสียง
เขา
คุยก่อน
ฉันแม่น เขาเฮ็ดเขาก็เ
ตั้งเป็นโลนั่นแหละ
อ่า
ป็นโล
ขายเป็นโล
เป็นโลโลบาท
เป็นโลโลละ สองร้อยห้าสิบเฮ็ดแล้ว
โล อันนี้เฮ็ดเรามาสองร้อยห้าสิบนี่
เออ
พอพันกับ
พอพันแต่พอพัน
พอพันเขาขายคู่ละหกร้อย
พอพันกับ ตั้งหา หกร้อยเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยไปแล้ว
ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่ง
เออ
อืมคนหกเจ็ดร้อย
หกร้อยหกหกเจ็ดร้อยเห็นบ่ประมาณนี้
เออ
นี่เห็นรถมาเนี่ยนะ เดือนหนึ่งเนี่ยพอดี
เดือนกว่า
เออ
พอดีใส่ เฮ็ดสาคนสากับบ่มีดอกแต่มีแกงมัน
อันนี้ อันนี้เฮ็ดเมนูหยังนี่
ผัดเผ็ดผัดเผ็ด
เนี่ย
ผัดผัดนี่ล่ะผัดผัดน้ำอ่ะ
ออม
ขัวขัว
กว่ากว่า
เออ
ฟักมุนกินเบียร์แล้วเอาไปเอา